เคยรู้สึกไหมคะ ว่าความรักของเรามันซับซ้อนเหมือนปริศนาที่ไม่มีคำตอบ หรือบางทีคุณอาจจะนั่งคิดวนไปวนมาเกี่ยวกับคนที่คุณชอบ แต่ไม่รู้ว่าเขาคิดยังไงกับคุณกันแน่ ถ้าคุณเป็นหนึ่งคนที่กำลังสงสัยว่าอะไรจะเกิดขึ้นในชีวิตรักของคุณต่อไป คุณมาถูกที่แล้วค่ะ เพราะ Pick A Card by Queen H วันนี้จะช่วยเปิดเผยเรื่องราวในชีวิตรักของคุณที่กำลังจะเกิดขึ้นในเร็วๆนี้ ใครที่เห็นคลิปนี้ห้ามพลาดเด็ดขาดเลยค่ะ เพราะว่ามันเป็นของคุณฟังให้จบเลยนะคะ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ Queen H Channel ช่องที่เป็นมากกว่าการดูดวงค่ะ เราเป็นเพื่อนทั้งที่ปรึกษาแล้วก็เป็นแหล่งพลังงานบวกที่พร้อมจะส่งต่อสิ่งดีๆให้กับทุกคนนะคะ Positive thinking positive way because you are limitless ค่ะ And today we are going to do Pick a Card ในหัวข้อที่ว่าสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณในเรื่องความรักฉบับแบบ shortcut นะคะ เราจะมาดูกันดีกว่าค่ะ ว่าจะมีอะไรที่เกิดขึ้นกับคุณบ้าง ไม่ว่าคุณจะอยู่ในสถานะที่โสดมีคนคุยสถานะไม่ชัดเจนหรือมีแฟนแล้วนะคะ Pick a Card วันนี้จะช่วย clarify ไขข้อสงสัย ไขคำตอบให้ทุกคนได้ค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด super thanks เป็นค่าครูให้กันและกันด้วยนะคะ และอย่าลืมนะคะ คลิปนี้ timeless ค่ะ และคำทำนายในวันนี้เนี่ยเป็น general reading ดังนั้นถ้าใครที่อยากได้อะไรที่เป็นส่วนตัวด้วยกันนะคะ ก็หลังไมค์มาดูดวงมาปรึกษามาโค้ชมาคุยกับควีนได้ที่ช่อง description box ด้านล่างนี้ค่ะ การันตีช่วยเหลือมากกว่า สองหมื่นห้าพัน คนทั่วโลกนะคะ โอเคค่ะควีนเชื่อว่าทุกคนเลือกไพ่เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูดีกว่าว่าเป็นอย่างไรค่ะ Let's get started กองที่หนึ่ง Free yourself. It's time to take back control of your life นะคะ ถึงเวลาแล้วค่ะ ที่คุณจะต้องกลับมาควบคุมชีวิตของคุณเองนะคะ คุณได้ไพ่ใบนี้นะคะสำหรับคนโสดค่ะ บางคนอาจจะรู้สึกเหมือนติดอยู่ในวงจรของความรู้สึกเก่าๆ หรือความทรงจำที่ยังคงตามหลอกหลอนคุณนะคะ ความเจ็บปวดจากอดีตอาจทำให้คุณกลัวที่จะเปิดใจให้กับคนใหม่ๆค่ะ แต่ในตอนนี้นะคะจักรวาลส่งสัญญาณมาให้คุณรู้แล้วค่ะว่าถึงเวลาที่จะปลดปล่อยตัวเองจากพันธนาการนั้นแล้วค่ะ คุณเหมือนกับนกน้อยที่ถูกกักขังอยู่ในกรงนะคะ แต่กุญแจนั้นอยู่ในมือของคุณเองค่ะ คุณมีพลังมีอำนาจในการเปิดประตูและโบยบินออกไปเฉิดฉายสู่โลกกว้างใบนี้ ที่เต็มไปด้วยโอกาสและความรักใหม่ๆ ที่รอคุณอยู่ค่ะ ลองออกไปทำกิจกรรมใหม่ๆ พบปะผู้คนใหม่ๆบ้างนะคะ หรือแม้กระทั่งเปลี่ยนแปลงบางสิ่งในชีวิตประจำวันของคุณค่ะ เช่นเปลี่ยนทรงผมแต่งตัวสไตล์ใหม่นะคะ เพื่อเพิ่มความมั่นใจและพลังงานบวกให้กับตัวเอง ใครจะรู้ค่ะ บางทีคนที่ใช่อาจจะรอคุณอยู่ที่ร้านกาแฟที่คุณไม่เคยไป หรืออาจจะเป็นคนที่เดินสวนกับคุณในสวนสาธารณะ แต่ใดๆค่ะ คุณต้องออกจากบ้านก่อนค่ะ skip ข้ามไปยังคนที่อยู่ในความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนนะคะ คุณอาจจะรู้สึกว่าตัวเองติดอยู่ในสถานการณ์ที่ stuck ไปไหนไม่ได้สักทีนะคะ คุณไม่รู้ว่าจะนิยามสถานะนี้ว่าอะไรนะคะ แฟนก็ไม่ใช่เพื่อนก็ไม่เชิงค่ะ ถึงเวลาแล้วนะคะที่คุณจะต้องจับบังเหียนชีวิตรักของตัวเองแล้วค่ะ ตั้ง boundary ให้ชัดเจน พูดคุยกับเขาเกี่ยวกับความรู้สึกและความต้องการของคุณ อย่ากลัวที่จะถามคำถามสำคัญค่ะ เพราะว่าความชัดเจนจะช่วยคุณตัดสินใจได้ว่าจะก้าวต่อไปอย่างไรในชีวิตรักของคุณค่ะ คิดซะว่าคุณกำลังเล่นเกมค่ะ แต่กฎของเกมนี้ไม่ชัดเจนเลยค่ะ ถึงเวลาที่คุณจะต้องเปิดคู่มือและอ่านกฎให้เข้าใจแล้วนะคะ และคุณคือคนที่เขียนกฎนั้นเองค่ะ ส่วนคนที่มีคู่นะคะ คุณอาจจะรู้สึกว่าความสัมพันธ์ของคุณในช่วงนี้อาจจะมีห่างเหินกันบ้าง ติดขัดกันบ้าง ไม่ค่อยหวานเหมือนแต่ก่อนค่ะ หรือคุณอาจจะรู้สึกเหมือนกับว่าถูกจำกัดอยู่ในขอบเขตบางอย่างอยู่นะ ไม่ได้เป็นตัวของตัวเองอย่างเต็มที่ เพราะว่ากลัวนะคะว่าเออถ้าเป็นตัวของตัวเองแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วเขาจะไม่รักคุณเขาจะไปจากชีวิตของคุณ whatsoever ค่ะ It's time to speak honest with your partner นะคะ ถึงเวลาแล้วที่คุณควรจะพูดคุยกับคู่ของคุณอย่างเปิดเผยและเปิดใจค่ะ การสื่อสารเป็นกุญแจสำคัญที่จะช่วยความสัมพันธ์ของคุณกลับมาสดใสอีกครั้งนะคะ แต่อย่าลืมค่ะว่าความสุขของคุณไม่ได้ขึ้นอยู่กับความสัมพันธ์เพียงอย่างเดียว หาสิ่งที่คุณรักและทำให้คุณมีความสุข นอกเหนือจากความสัมพันธ์ด้วย หาสิ่งที่คุณรักและสิ่งที่คุณมีความสุขนอกเหนือจากความสัมพันธ์ด้วยนะคะ เช่น งานอดิเรก การพบปะเพื่อนฝูงนะคะ การพบปะเพื่อนฝูงหรือการดูแลตัวเองค่ะ เพราะว่าบางทีการมีเวลาเป็นของตัวเองอาจจะทำให้พวกคุณทั้งคู่ต่างคิดถึงกันและกันมากขึ้นนะคะ เหมือนกับการห่างกันเพื่อให้หัวใจของเราเต้นแรงยามเจอกันนั่นเองค่ะ บทสรุปของกองที่หนึ่งนี้นะคะกำลังบอกให้คุณเนี่ยปลดปล่อยและคืนอำนาจให้กับตัวเอง ไม่ว่าคุณจะอยู่ในสถานะใดนะคะ ความกล้าที่จะเปลี่ยนแปลงและควบคุมชีวิตของคุณเองเนี่ยจะพาความสุขและความรักที่แท้จริงมาสู่คุณค่ะคำทำนายสุดปังขนาดนี้นะคะ อย่าลืมกดสาธุ ห้าห้าห้า รับคำทำนายดีๆในวันนี้ และกดไลค์กดแชร์กด Super Thanks เป็นค่าครูให้กันและกันด้วยนะคะ ใครที่ยังใหม่กับช่องของ Queen ค่ะ ฝากกด subscribe กดกระดิ่งกดติดตามเพื่อไม่ให้พลาดคลิปดีๆจากช่องของ Queen อย่างต่อเนื่องนะคะ และใครที่กด Super Thanks วันนี้นะคะ ขอให้กุศลผลบุญที่ช่วยสนับสนุนช่องของ Queen นะคะให้คุณประสบความสำเร็จในความรักทำอะไรก็ราบรื่นให้คุณสมหวังในทุกอย่างแบบด่วนๆเลยค่ะสาธุเก้าสิบเก้านะคะ และถ้าใครที่อยากประสบความสำเร็จในชีวิตอยากพลิกตัวตนค่ะ หลังไมค์มาดูดวงส่วนตัวมาโค้ชมาพูดคุยกับควีนได้ที่ช่อง description box ด้านล่างนี้นะคะ ยินดีมากๆที่จะช่วยทุกคนประสบความสำเร็จในแบบที่ต้องการ การันตีช่วยเหลือมากกว่า สองหมื่นห้าพัน คนทั่วโลกค่ะ ขอบคุณทุกคนที่มาเป็นส่วนหนึ่งของการเดินทางครั้งนี้นะคะ รักษาความสดใสและความเป็นตัวของตัวเองเข้าไว้ค่ะ และจำไว้ว่า your love you deserve is coming in your way ความรักที่คุณคู่ควรกำลังมาหาคุณค่ะ เชื่อมั่นในตัวเองและเปิดใจรัก และคุณจะพบว่าชีวิตนี้มีความหมายและสวยงามมากเพียงใด กองที่สองค่ะ Radiant Your love life is influenced by your religious upbringing and spiritual path. ชีวิตรักของคุณถูกส่งผลโดยเส้นทางจิตวิญญาณและความเชื่อของคุณค่ะ Apparently ว่าคนที่เลือกกองนี้นะคะ มี energy ของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่โดดเด่นมากๆในนี้เลยค่ะ บางคนอาจจะมีการขอพรการมูแล้วเส้นทางความรักก็จะราบรื่นมากยิ่งขึ้นค่ะ เรามา take a deep look ที่คนโสดกันก่อนเลยนะคะ เส้นทางทางจิตวิญญาณของคนโสดค่ะกำลังมีบทบาทสำคัญในชีวิตรักคนโสดคะเส้นทางทางจิตวิญญาณของคุณกำลังมีบทบาทสำคัญในชีวิตรักของคุณค่ะ คุณอาจจะรู้สึกว่าความรักยังไม่มาถึง หรือยังไม่เจอคนที่เข้าใจคุณจริงๆค่ะ ลองเปิดใจให้กับการเติบโตทางจิตวิญญาณดูนะคะ อาจจะหันกลับมาค้นพบกับตัวเองมากขึ้นค่ะ ค้นหาว่าตัวเองเกิดมาทำไมเกิดมาเพื่ออะไรนะคะ ฉันมีภารกิจทางจิตวิญญาณอะไรที่รอคอยฉันอยู่บ้างค่ะ ลองไปสวดมนต์ไหว้พระขอพรมูสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือไปวัดวาอารามไปสถานที่ธรรมชาติที่สงบนะคะ เพื่อ connect ตัวเองกับจักรวาล บางทีความรักที่มาจากฟ้าอาจจะกำลังรอคุณอยู่ค่ะ และการเปิดใจให้กับพลังงานบวกจะช่วยดึงดูดคนที่เหมาะสมเข้ามาในชีวิตของคุณด้วยนะคะ ใครจะรู้ค่ะ บางทีคุณอาจจะพบกับคนพิเศษระหว่างที่กำลังมู หรือว่าทำบุญอยู่ก็ได้ค่ะ สาธุเก้าสิบเก้านะคะ ส่วนคนที่อยู่ในความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนค่ะ บางคนเนี่ยอาจจะกำลังมองหาความชัดเจนในความสัมพันธ์ ซึ่งควีนแน่ใจว่าคนที่ดูคลิปนี้ก็อยากจะได้สถานะที่มันชัดเจนมากขึ้นเนาะว่าเราเป็นอะไรกันค่ะ แต่ถึงดังนั้นนะคะไพ่ใบนี้ขึ้นมาเพื่อบอกให้คุณหันกลับมาหาความสงบสุขจากภายใน ลองทำสมาธิสวดมนต์หรือปรึกษาผู้รู้ทางจิตวิญญาณดู เพราะว่าจักรวาลเนี่ยกำลังส่งสายส่งสัญญาณให้คุณเปิดใจรับคำแนะนำและความรู้สึกที่แท้จริงของตัวเองค่ะ การ connect กับตัวเองนะคะ จะช่วยให้คุณเข้าใจความต้องการและความรู้สึกของคุณมากขึ้น และอาจจะทำให้คุณได้เห็นภาพที่ชัดเจนเกี่ยวกับความสัมพันธ์นี้ด้วยนะคะ บางทีการมาดูดวงส่วนตัวกับควีนก็อาจจะจะให้คำตอบที่คุณต้องการได้ด้วยนะ เพราะงั้นเนี่ยหลังไมค์มาคุยกับควีนได้เลยค่ะ ส่วนคนที่มีคู่อยู่แล้วนะคะ ความเชื่อหรือการเติบโตทางจิตวิญญาณของคุณทั้งสองคนนะคะ อาจจะเป็นอุปสรรคในความสัมพันธ์ค่ะ คือบางคนเนี่ยอาจจะต่างชาติต่างศาสนานะ หรือว่าอยู่ในชาติเดียวกันแต่ว่าคนละศาสนากัน หรือว่าอยู่ในศาสนาเดียวกันแต่คนละความเชื่อกันบางคนเนี่ยไม่ได้เชื่ออะไรเลย บางคนเชื่อในศาสนาพุทธนะคะ บางคนเชื่อในพระเจ้า whatsoever นะคะ ซึ่งสิ่งตรงเนี้ยค่ะ ก็มองว่ามันหาจุดตรงกลางได้เนาะ ลองหากิจกรรมที่สามารถทำให้คุณอยู่ตรงกลางในความเชื่อที่แตกต่างของพวกคุณทั้งคู่ดูนะคะ และนอกจากนี้ค่ะ การทำกิจกรรมที่ มีประโยชน์ร่วมกันนะคะ จะช่วยกระชับความสัมพันธ์ได้ค่ะ คุณทั้งคู่ค่ะจะได้เสริมสร้างความเข้าใจและความผูกพันระหว่างกันด้วยนะคะ และที่สำคัญค่ะในช่วงนี้นะคะ การไปทำบุญหรือการนั่งสมาธิจะเสริมดวงด้านความรักเป็นพิเศษค่ะ คิดซะว่าคุณกำลังทำภารกิจคู่รักเพื่อปลดล็อกเลเวลใหม่ในความสัมพันธ์นะ ลองดูค่ะ โดยภาพรวมค่ะกองที่สองนะคะ จะเน้นให้คุณเชื่อมโยงกับจิตวิญญาณและความเชื่อของคุณนะคะ การเปิดใจและยอมรับพลังงานบวกค่ะ จะช่วยนำทางคุณไปสู่ความรัก และความสุขที่แท้จริงได้ค่ะคำทำนายสุดปังขนาดนี้นะคะ อย่าลืมกดสาธุ ห้าห้าห้า รับคำทำนายดีๆในวันนี้ และกดไลค์กดแชร์กด Super Thanks เป็นค่าครูให้กันและกันด้วยนะคะ ใครที่ยังใหม่กับช่องของ Queen ค่ะ ฝากกด subscribe กดกระดิ่งกดติดตามเพื่อไม่ให้พลาดคลิปดีๆจากช่องของ Queen อย่างต่อเนื่องนะคะ และใครที่กด Super Thanks วันนี้นะคะ ขอให้กุศลผลบุญที่ช่วยสนับสนุนช่องของ Queen นะคะให้คุณประสบความสำเร็จในความรักทำอะไรก็ราบรื่น ให้คุณสมหวังในทุกอย่างแบบด่วนๆเลยค่ะสาธุ เก้าสิบเก้า นะคะ และถ้าใครที่อยากประสบความสำเร็จในชีวิตอยากพลิกตัวตนค่ะ หลังไมค์มาดูดวงส่วนตัวมาโค้ชมาพูดคุยกับควีนได้ที่ช่อง description box ด้านล่างนี้นะคะ ยินดีมาก ๆ ที่จะช่วยทุกคนประสบความสำเร็จในแบบที่ต้องการ การันตีช่วยเหลือมากกว่า สองหมื่นห้าพัน คนทั่วโลกค่ะ ขอบคุณทุกคนที่มาเป็นส่วนหนึ่งของการเดินทางครั้งนี้นะคะ รักษาความสดใสและความเป็นตัวของตัวเองเข้าไว้ค่ะ และจำไว้ว่า your love you deserve is coming in your way ความรักที่คุณคู่ควรกำลังมาหาคุณค่ะ เชื่อมั่นในตัวเองและเปิดใจรับ และคุณจะพบว่าชีวิตนี้มีความหมายและสวยงามมากเพียงใด คนที่เลือกกองที่ สาม นะคะ you got this one ค่ะ คือ chemistry. There is a strong magnetic attraction here. มีแรงดึงดูดที่แข็งแกร่งเกิดขึ้น ในความสัมพันธ์ระหว่างพวกคุณทั้งคู่นะคะ มีเคมีที่ตรงกันค่ะ บางคนเป็น soulmate กัน บางคนเป็น twin flame กัน whatsoever นะคะ เรามา take a deep look ที่คนโสดก่อนเลยนะคะ เพราะว่าคนโสดเนี่ยข่าวดีก็คือคุณจะได้สัมผัสกับความหวือหวาในหัวใจอีกครั้งหนึ่งนะคะ ประกายไฟแห่งรักจะลุกโชนขึ้นมาค่ะจักรวาลกำลังส่งสัญญาณว่าคุณกำลังจะพบกับคนที่มีแรงดึงดูดกับคุณเข้าอย่างจังค่ะ นี่ไม่ใช่ just a normal feeling นะคะ ไม่ใช่ความรู้สึกธรรมดา แต่เป็นความรู้สึกที่ทำให้หัวใจเต้นแรง และตื่นเต้นทุกครั้งที่คิดถึงค่ะ เปิดใจให้กว้างค่ะ ออกไปพบปะกับผู้คนใหม่ๆ หรือเข้าร่วมกิจกรรมที่คุณรู้สึกสนใจนะคะ ใครจะรู้ who's know ค่ะ คนพิเศษคนนั้นอาจจะรอคุณอยู่ที่นั่น ถึงเวลาแล้วนะคะที่ต้องเตรียมชุดสวยๆ เผื่อว่าจะได้พบกับคนที่ทำให้คุณรู้สึกเหมือนมี butterfly in my stomach นั่นเองค่ะ ส่วนคนที่อยู่ในความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนนะคะ บอกเลยว่าพวกคุณทั้งคู่ต่างมีเคมีที่ตรงกันมากค่ะ มีแรงดึงดูดเข้าหากันค่ะ ความดึงดูดนั้นมันจริงจังมากนะคะไอแรงดึงดูดที่พวกคุณรู้สึกต่อกันค่ะ ไม่อาจสลัดทิ้งได้เลยค่ะ แต่คำถามก็คือ the question is มันจะยั่งยืนหรือเปล่า ลองสังเกตพลังงานและความรู้สึกระหว่างคุณสองคนดูนะคะว่าความสัมพันธ์เนี่ยจะ lead คุณไปสู่จุดไหน อาจจะถึงเวลาที่คุณจะต้องนั่งลงและพูดคุยกันอย่างเปิดเผย เปิดใจเปิดอกเกี่ยวกับความรู้สึกและ expectation ของแต่ละฝ่าย เพื่อให้คุณสามารถตัดสินใจได้ว่าความสัมพันธ์เนี้ยฉันจะเอายังไงต่อจะก้าวต่อไปอย่างไร เพราะบางทีอ่ะมันอาจจะมีแรงดึงดูดกันแต่เขาแบบไม่จริงจังก็ไม่ได้เนาะมันต้องอยู่ใน same page เดียวกัน Let's say ว่าถ้าคุณอยาก settle down he wants settle down too you know เข้าใจใช่ไหมเนาะเพราะถ้ามันสำคัญมากที่จะต้องดูว่าแบบอีกฝ่ายอยู่ใน same page เดียวกันไหมเพื่อจะไม่ต้องเสียเวลานะคะ คิดซะว่าคุณกำลังดูซีรีส์โรแมนติก K-drama อะไรอย่างเงี้ยและคุณคือพระเอกหรือว่านางเอกที่ต้องตัดสินใจในตอนต่อไป next episode จะเป็นอย่างไรค่ะ และคนที่มีคู่นะคะบอกเลยค่ะว่าความรักของคุณจะกลับมาหวือหวาอีกครั้งหนึ่งเลยนะคะ รู้สึกว่าในช่วงนี้อยากให้วางแผนออกไปเดทกันค่ะทำสิ่งที่คุณทั้งคู่ไม่เคยได้ทำมาก่อน หรือแม้กระทั่งกลับไปทำกิจกรรมที่พวกคุณเคยสนุกด้วยกันในช่วงแรก ๆ เพื่อกลับมากระชับความสัมพันธ์ขึ้นอีกครั้งหนึ่งนะคะจักรวาลกำลังเพิ่มพลังความรักให้กับพวกคุณทั้งสองค่ะ ใช้โอกาสนี้ในการเสริมสร้างความสัมพันธ์และทำให้ความรักของพวกคุณกลับมาสดใสขึ้นอีกครั้งค่ะ บางทีการเต้นรำในบ้านและเปิดเพลงแบบ cozy สบายๆนะคะ หรือว่าการไปปิกนิกในสวนสาธารณะเนี่ยก็อาจจะทำให้คุณรู้สึกเหมือนคู่รักในหนังรักโรแมนติกก็ได้นะคะ ลองดูค่ะ โดยภาพรวมค่ะกองที่สามนะคะ คือการเตรียมพร้อมสำหรับความรักที่มีแรงดึงดูดและความน่าตื่นเต้นค่ะ ไม่ว่าคุณจะอยู่ในสถานะไหนนะคะ เปิดใจรับและสนุกกับทุกช่วงเวลาที่กำลังจะเกิดขึ้นค่ะคำทำนายสุดปังขนาดนี้นะคะ อย่าลืมกดสาธุ ห้าห้าห้า รับคำทำนายดีๆในวันนี้ และกดไลค์กดแชร์กด Super Thanks เป็นค่าครูให้กันและกันด้วยนะคะ ใครที่ยังใหม่กับช่องของ Queen ค่ะ ฝากกด subscribe กดกระดิ่งกดติดตามเพื่อไม่ให้พลาดคลิปดีๆจากช่องของ Queen อย่างต่อเนื่องนะคะ และใครที่กด Super Thanks วันนี้นะคะ ขอให้กุศลผลบุญที่ช่วยสนับสนุนช่องของ Queen นะคะให้คุณประสบความสำเร็จในความรักทำอะไรก็ราบรื่นให้คุณสมหวังในทุกอย่างแบบด่วนๆเลยค่ะสาธุเก้าสิบเก้านะคะ และถ้าใครที่อยากประสบความสำเร็จในชีวิตอยากพลิกตัวตนค่ะ หลังไมค์มาดูดวงส่วนตัวมาโค้ชมาพูดคุยกับควีนได้ที่ช่อง description box ด้านล่างนี้นะคะ ยินดีมากๆที่จะช่วยทุกคนประสบความสำเร็จในแบบที่ต้องการการันตีช่วยเหลือมากกว่า สองหมื่นห้าพัน คนทั่วโลกค่ะ ขอบคุณทุกคนที่มาเป็นส่วนหนึ่งของการเดินทางครั้งนี้นะคะ รักษาความสดใสและความเป็นตัวของตัวเองเข้าไว้ค่ะ และจำไว้ว่า your love you deserve is coming in your way ความรักที่คุณคู่ควรกำลังมาหาคุณค่ะ เชื่อมั่นในตัวเองและเปิดใจรับ และคุณจะพบว่าชีวิตนี้มีความหมายและสวยงามมากเพียงใด แล้วครั้งถัดไปนะคะจะเป็น Pick a Card หรือคลิปหัวข้ออะไร รอติดตามกันได้เลยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอถัดไป May the force be with you all ค่ะ จะ have a good day, have a great day ค่ะ